โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ได้ยินเสียงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เริ่มเลยแล้วกันนะครับ ก็ วันนี้ก็ตามสัญญานะครับพบกับผมอาจารย์พูนพงศ์ สุขสว่างนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาใช้ตัวโปรแกรม AMOS นะครับ แบบง่ายๆ ให้ชมกันนะครับว่ามันมี วิธีการหรือหลักการทำโปรแกรม AMOS อย่างไรบ้างนะครับผม สำหรับในส่วนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะ วิเคราะห์ข้อมูลด้วยโปรแกรม AMOS นะครับ โดยปกติแล้วเราคงต้อง เข้าใจก่อนว่าตัวสถิติที่เรากำลังจะทำหรือโมเดลที่เราจะทำนะครับ มีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง นะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของ CFA เราก็ต้องมีตัวแปรที่เราสนใจศึกษานะครับว่ามีกี่ตัวบ่งชี้กันแน่นะครับ และมีกี่องค์ประกอบนะครับ โดยเวลาที่เราจะนำเข้าข้อมูลนะครับ เราจะไม่ นำเข้าข้อมูลเนี่ยกลุ่มที่เป็นตัวแปรแฝงนะครับ เราจะนำเข้าเฉพาะข้อมูลกลุ่มที่เป็นตัวแปรสังเกตได้เท่านั้นนะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ พาทุกท่านมาดูตัววิธีการเตรียมข้อมูลก่อนนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของตัว AMOS ได้มากยิ่งขึ้นนะครับผม ในส่วนแรกนะครับ เวลาเราเตรียมข้อมูลนะครับ เราสามารถเตรียมอยู่ในลักษณะของข้อมูลที่เป็น ข้อมูลที่มาจากโปรแกรม SPSS ได้ดังนี้นะครับ สมมุติว่าเรามีตัวแปรที่สังเกตได้นะครับ ที่ต้องการศึกษาทั้งหมดกี่ตัวแปรนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ผมมี y 3 ตัวแปร ผมมี x 4 ตัวแปรนะครับ ผมก็จะกรอกข้อมูลตัวแปร x และตัวแปร y ตามนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็กรอกให้ครบทั้งหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ตัวแปร x ตัวแปร y ที่เกิดขึ้นแต่ละตัวเนี่ยครับ ก็มีได้2แบบนะครับ บางคนก็มาจากคำถามข้อเดียว นะครับ หรือบางคนอาจจะมาจากคำถามมากกว่า1ข้อนะครับ แต่ที่แนะนำนะครับ ผมแนะนำว่าตัวแปร x หรือตัวแปร y นะครับ แต่ละตัวแปรควรจะสร้างมาจากคำถามอย่างน้อยๆ3ข้อนะครับ แล้วเราค่อยเอา3ข้อนั้นนะครับ มาหาค่าเฉลี่ยแล้วก็สร้างเป็นตัวแปรตามนี้นะครับ อันนี้ก็คือการนำเข้าข้อมูลของตัวแปรเขาเรียกอะไรนะของโปรแกรม SPSS ง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดเราจะทำนะครับ แต่อันนี้คือนำเข้าด้วยข้อมูลดิบนะครับ แต่มีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็ แนะนำนะครับ ผมได้คอมเมนต์ให้ทำนะครับ ก็คือนำเข้าข้อมูลเหล่านี้นะครับ ด้วยตัว เขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับ เวลานำเข้านะครับ เราก็จะนำเข้าข้อมูลที่เป็นลักษณะของ correlation นะครับ แบบนี้นะครับ โดยด้านบนนะครับก็จะเป็นตัว n นะครับ ก็จะระบุว่ามีข้อมูลทั้งหมดกี่เคสกันแน่นะครับ อย่างนี้ครับเรามี 348 เคส ใส่ไปในแต่ละตัวแปร นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับที่เป็น raw type นะครับ อันนี้แก้ไขไม่ได้นะ ต้องเป็นตามลำดับนี้นะครับ ถ้าเป็นการนำเข้าข้อมูลตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว n แบบนี้ นะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขตามนี้ ส่วนตัวนี้ที่เป็นเขียนว่า core ครับ corr นี่คือแทนเรื่องของการหา correlation นะครับ ตัวแปรนะครับ เราก็ต้องจัดเรียงตัวแปรลำดับตรงนี้ครับ ให้ตรงกับด้านบนตรงนี้ เห็นไหมต้องเรียงให้ตรงกับด้านบนตัวนี้ นะครับผม เรียงให้ตรงกัน แล้วเราก็สร้างตัวแปรนะครับ ถ้าใครมีมากกว่านี้ก็ทำการเพิ่มได้นะครับ วิธีการเพิ่มก็กดแบบนี้นะครับ เราคลิกเมาส์ขวาแล้วก็ insert ไป นะครับ แล้วก็จะมีตัวแปรอื่นเพิ่ม แต่อย่าลืมนะครับ พอเพิ่มตรงนี้แล้วฝั่งนี้ก็ต้องไปเพิ่มตัวแปรด้วยนะครับ นะครับ อันนี้คือการนำเข้านะครับ ส่วนตัวบรรทัดล่างสุดตรงนี้นะครับ ก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ stddev นะครับ ตัวนี้ ก็ต้องกรอกข้อมูลให้ตรงนะครับ อันนี้คือการนำเข้าข้อมูลด้วย correlation นะครับ ในส่วนนี้เราคงต้อง ใช้ความรู้เกี่ยวกับการหาความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็เอาข้อมูลนะครับมากรอกให้เรียบร้อยเองนะครับ อันนี้ก็คือการนำเข้า Data นะครับ มี 2 รูปแบบนะครับ แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ว่าที่แนะนำจริงๆ แนะนำว่าอยากให้มาทำเป็นแบบนี้นะครับ เป็น correlation นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะทิ้งตัวอย่างไฟล์เนี่ยไว้ให้ด้านล่างนะครับ ท่านสามารถที่จะเอาตัวอย่างไฟล์ตัวนี้ครับ ไปปรับแก้หรือไป adapt ต่อนะครับ เป็นไฟล์ของท่านได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่เขียนอยู่ด้านนี้เห็นไหม จะมีการกำหนด raw type นะครับ อันนี้คือชื่อตัวแปรครับ ท่านสามารถเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้ แล้วก็เพิ่มตัวแปรหรือลดตัวแปรจากตรงนี้ได้นะครับ แต่พอเราเพิ่มแล้วนะครับ อย่าลืมครับว่าต้องมาจัดการ variable name ตรงนี้ให้ตรงกัน นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการเตรียม Data นะครับ นั่นคือสิ่งแรกนะครับ แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะคุยกับพวกเราก็คือว่าสมมุติว่าเริ่มต้นเนี่ยวันนี้ผมจะสอนแบบมืออาชีพเฉพาะที่เป็นตัว CFA ก่อนนะ ที่เป็นแบบ first order นะครับว่ามันมีวิธีการหรือหลักการอย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับ สมมุติว่าผมมีตัวบ่งชี้นะครับ อยู่ด้วยกันทั้งหมด 10 ตัว มี Creative 1 Creative 2 Creative 3 Realistic 1 Realistic 2 Realistic 3 Ethic 1 Ethic 2 Ethic 3 Ethic 4 นะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นตัวบ่งชี้นะครับ และผมต้องการจะมาวิเคราะห์องค์ประกอบเชิงยืนยันนะครับ เพื่อที่จะ confirm ว่านะครับ3ตัวบ่ง10 ตัวบ่งชี้นี้ของผมเนี่ยมาจาก 3 องค์ประกอบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเริ่มต้นนะครับเราก็ต้องมีการเตรียมข้อมูลแบบนี้นะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลให้เรียบร้อย นะครับ เรามาดูนะครับว่าขั้นตอนนะครับ ถ้าเราจะวิเคราะห์ตัว เขาเรียกว่าอะไร CFA นะครับ เราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เราดูนะครับ เริ่มจากนะครับ เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาเลยครับ ตัว Amos ขึ้นมานะครับ เราจะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับ นี่คือหน้าต่างของตัวโปรแกรม Amos แต่ว่าเวลาเราเห็นหน้าต่างแบบนี้มันอาจจะเล็กไปไม่ทันใจแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวนิ้วนะครับ ในการที่จะสโครลขึ้นไปอย่างนี้ครับ ลูดขึ้นไปข้างบนมันก็จะใหญ่ขึ้น ลงมาข้างล่างก็จะเล็กลงเห็นไหมครับมันก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็เล็กลงนะครับ ก็ตามที่ถนัดนะครับ แต่ว่าตัวที่โปรแกรมให้มานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบแนวตั้งแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะทำให้กระดาษของเรานะครับ ที่เป็นแนวตั้งนี้ให้เป็นแนวนอนนะครับ ก็มีวิธีการทำนะครับ แบบนี้นะครับ เข้าไปที่คำว่า view ครับ แล้วก็เลือกคำว่า interface property ครับ view interface property ตรงนี้นะครับ ทันนะครับตรงนี้กด interface property ครับ แล้วตรงฝั่งนี้ครับที่เป็นคำว่า page layout page layout ตรงนี้ครับ เราก็เลื่อนมาดูครับ เห็นไหมครับ ตรงฝั่งที่เป็น paper size นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระดาษซึ่ง default จะเป็นกระดาษที่เป็นแบบแนวตั้งให้เราแบบนี้นะครับ แต่ถ้าภาพของเราเนี่ยครับ มันเป็นแนวนอนสวยๆแล้วอยากว่าเป็นแนวนอนนะครับ ก็เปลี่ยนจากตัว page size ตรงนี้ครับ ให้เป็น landscape สำหรับตัวที่เป็น A4 แบบนี้ครับ สมมติผมกด landscape นะ เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับ ว่าค่าหน้ากระดาษของเราเนี่ย จะให้ด้านบนเนี่ยเป็นเท่าไหร่ อันนี้หน่วยเป็นนิ้วนะครับ 1 นิ้ว ด้านล่างก็ 1 นิ้ว ด้านซ้ายนี่อย่างบางคนนะครับทำพวก format เอกสารอาจจะเป็น 1.5 ก็พิมพ์ตรงนี้เป็น 1.5 นะครับ มันก็จะมีการเว้นให้ เราก็กด apply นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะได้แนวนอนแล้วก็ปิดนะครับ ก็จะได้ภาพแบบนี้เป็นไงกระดาษที่จะเป็นแบบแนวนอน อันนี้ก็จะทำให้เราสามารถวาดภาพหรือแผนภาพโมเดลได้สวยยิ่งขึ้นนะครับผม เรามาเริ่มขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนของคนที่จะวิเคราะห์ตัว AMOS นะครับ จะวิเคราะห์ AMOS นะครับ แล้วคุณต้องการทำ CFA นะครับ เราจะมีขั้นตอนในการวิเคราะห์ทั้งหมดนะครับ 4 ขั้นตอนครับ เวลาเราทำนะครับ มี 4 ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ผมเรียกขั้นตอนนี้ว่าการสร้างภาพหรือสร้างโมเดลครับ เราต้องสร้างภาพหรือสร้างโมเดลของเรานะครับ เพียงแต่ว่าในหลักของการทำด้วย CFA นะครับ เวลาเราสร้างภาพสร้างโมเดลนะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับ ถ้าเราทำ CFA นะครับ 1 เราต้องเข้าใจก่อนว่าตัว CFA เนี่ยครับ ตัวแปรสังเกตได้ทุกตัวจะต้องมี error นะครับ 2 นะครับ จะต้องมีการกำหนดค่า error นะครับ ให้เริ่มต้นเป็น 1 ก่อน เพื่อที่จะโปรแกรมสามารถคำนวณได้ และจะต้องมีการกำหนดตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ให้มีค่า loading ใด loading หนึ่งของแต่ละ factor ให้เป็น1นะครับ เพื่อให้โปรแกรมสามารถคำนวณได้ ซึ่งเวลาผมพูดอย่างนี้ก็อาจจะรู้สึกว่ามันยากเย็นหรือเปล่า แต่จริงๆเราไม่ยากนะครับ เรามีปุ่มเดียวครับที่เราจะช่วยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดถึงข้อตกลงเบื้องต้นเมื่อสักครู่นะครับเป็นจริง ก็คือตัวนี้ครับ สัญลักษณ์ที่ผมเขียนว่าเป็น ถ้าเราเลื่อนเมาส์มานะครับ ที่เป็น draw a latent variable นะครับ or add indicator ตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวนี้นะครับ เราทำแบบนี้ครับ กดตัวนี้1ทีครับ แล้วพอเราเลื่อนเมาส์มาใกล้ๆ ตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ละ บวกมาเห็นไหมนะครับ เรามาเลือกพื้นที่ที่เราต้องการ อย่างเช่นผมต้องการพื้นที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ วาดรูป ผมก็กดนะครับ กดค้างนะ เอาไซส์ที่ต้องการครับ เห็นไหมครับ กด1ครั้ง ได้ออกมา1ขีดละ เห็นไหม มันก็จะมีการกำหนดเส้นใดเส้นหนึ่งให้เป็น1เห็นไหมครับ แล้วมี error ด้วยใช่ไหม แล้ว error ก็กำหนดเป็น1 2 3 เห็นไหม แบบนี้ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแรกมี3ตัวก็ทำแบบนี้ครับ ส่วนอยากจะหมุนนะครับ ก็กดที่ตัวนี้ครับที่เป็นคำว่า rotate นะครับ แล้วพอเราเมาส์เข้ามาใกล้ๆจะเกิด active แดงๆนะครับ เราก็กดปุ๊บ มันจะหมุนไปตามเข็มนาฬิกา เอามุมที่อยากได้ สมมติผมอยากได้มุมนี้นะ ผมวางแบบนี้ นี่คือตัวที่1จบแล้วครับนะครับ เรามาทำตัวที่2นะครับ เวลาเราทำตัวที่2นะครับ ก็ทำคล้ายๆกันครับ เอาเมาส์ไปจิ้มที่ตัว draw a latent variable ตัวนี้เหมือนเดิมครับ กดครับ แต่คราวนี้นะครับ เล็งตำแหน่งให้ตรงเลยนะ เล็งตำแหน่งให้ตรงนะครับ กดวางได้ ไซส์มันจะเท่ากับตัวเดิมนะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง 2 3 เห็นไหม ได้3ตัวครบแล้วนะครับ ทำการ rotate หมุนนะครับ ไอที่ว่าตรงนี้มาเนี่ยปุ๊บ เดี๋ยวข้างล่างพื้นที่ไม่พอเนาะ เพราะเรามีอีกตัวหนึ่งที่4นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถที่จะเอารถบรรทุกตัวนี้ครับย้ายได้ แต่เวลาย้ายนะครับ ผมแนะนำครับ ถ้าเราจะย้ายทั้งก้อนนะครับ ก็กดตัวนี้ครับที่เป็น preserve systematic นะครับ ก่อน แล้วตัวนี้มันจะยุบลงไปนะครับ แล้วก็กดรูปรถนะครับ ถ้ากดแบบนี้ปุ๊บ มันจะเป็นการย้ายทั้งก้อนทั้งขบวนครับ อันนี้แนะนำว่าขบวนขยับขึ้นไปนิดนึง โอเคครับ ตัวนี้ลงมาตรงนี้ เห็นไหมครับ ได้แล้ว ต่อมานะครับ ต่อมาเราก็เหมือนเดิมครับ เอาตัวกลมๆตัวนี้ครับ กดมาครับ แล้วก็วัด 1 2 3 4 ตัวนี้มี 4 ตัวครับ อันนี้ก็คือการวาดภาพนะครับ ผมกดลดได้แล้วนะครับ เพราะตัวนี้มันถูกฟิกแล้วนะครับ ผม move มาเห็นไหมเห็นไหมได้ภาพตำแหน่งที่สวยงามถูกต้องแล้วนะครับ จะสังเกตว่าตามที่ผมบอกว่าทุกตัวนะครับจะถูกกำหนดนะครับ ถ้ามี error เห็นไหมทุกตัวมี error และถูกกำหนดให้เป็น 1 ใช่ไหม error นะครับ และแต่ละองค์ประกอบจะมีตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งที่กำหนดเป็น 1 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้สัญลักษณ์ตัวนี้เห็นไหมปัญหาเมื่อสักครู่ที่ผมบอกข้อแรกนะครับก็หมดไปนะครับ ส่วนข้อที่2นะครับสำหรับคนที่ทำ CFA ที่เป็น first order นะครับ เขาบอกว่าตัวแปรแฝงที่มีตัวนี้ครับ มันเป็นเรื่องเดียวกันเนาะมันก็ควรจะมีความสัมพันธ์กันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำนะครับ ก็ต้องโยง error ระหว่างตัวแปรแฝงทั้ง 3 ตัวนะครับ เวลาเราโยง error เราก็จะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ครับที่เป็น draw covariance ครับ กดนะครับ มันจะยุบลงไปเห็นไหมสัญลักษณ์มันจะยุบลงไปนะครับ แล้วเวลาลากนะครับ ลากจากล่างขึ้นบนนะครับ ถ้าอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่ถ้าลากจากบนลงล่างจะมันกลับมาอีกด้านหนึงเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เอานะครับ เราลากจากล่างขึ้นบนหน้า เราก็ต้องเลือกนะครับ ลากให้ครบนะครับทั้ง 3 เส้นนะครับพอเราลากครบแล้วเนี่ย ภาพเราอาจจะไม่สวยงามนะครับ เราจะมีตัว touch up a variable ตัวนี้ครับ กด touch up a variable นะ ที่เป็นรูปไม้วิเศษนะครับ แล้วติ๊กครับ ติ๊ก ติ๊กครับ ภาพของเราก็จะดูสวยงามแล้ว เห็นไหมครับ นี่คือจบขั้นตอนของขั้นที่ 1 ครับ คือขั้นของการวาดภาพนะครับ เราต้องวาดให้ถูกต้องตามโมเดลของ CFA ที่เป็น first order แบบนี้นะครับ ส่วน second order เดี๋ยวเรามีคลิปจะแจ้งเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมแจ้งมาทางนี้นะครับ ท่านสามารถมาติดตามดูต่อที่เป็น second ได้นะครับ ตอนนี้เอา first ก่อนเห็นไหม first ขั้นที่ 1 วาดภาพต้องวาดให้ถูกต้องนะครับ ภาพของ first order เป็นยังไงครับ เราใช้ตัวนี้นะ เป็นตัววาดเห็นไหมนะครับ จะทำให้ตัวแปรทุกตัวถูก fix error เป็น 1 ตามนี้นะครับ และแต่ละองค์ประกอบจะมีตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งที่ถูก fix เป็น 1 นี่คือขั้นของการวาดภาพโมเดลครับ เรามาสู่ขั้นที่ 2 เลยนะครับ ขั้นที่ 2 คือขั้นของการนำเข้าข้อมูลนะครับ เราก็ต้องนำเข้าข้อมูลเมื่อสักครู่นะครับ ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ใส่เข้าไปในโปรแกรมนะครับ วิธีการนำเข้าข้อมูลนะครับ ง่ายๆครับ มองมาด้านซ้าย เห็นสัญลักษณ์ที่เขียนว่า select data file ใช่ไหมครับSelect data file นะครับ เราก็กดตัวนี้ครับ select data file เข้าไปนะครับ หรือใครหาไม่เจอนะครับ มันจะมีคำว่านี่ครับ เราดูนะครับคำว่าไฟล์แล้วก็มี data file ตรงนี้นะครับ เข้าได้ 2 ที่นะครับ แต่ผมชอบเข้าตรงนี้นะ ผมเลือกตรงนี้นะครับ select data file ผมเลือกไฟล์ครับนะพอเรากดตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันจะเกิดตัวกล่องบล็อกแบบนี้ขึ้นมานะครับ มันจะเขียนว่ากลุ่มที่ 1 ตัวแปรที่ 1 นะกำลัง working อยู่นะ แต่ว่ายังไม่มีไฟล์เลยนะครับ เราต้องนำเข้าไฟล์เมื่อสักครู่ที่เราเตรียมไว้นะครับ ผมก็เลือกคำว่า file name นะครับ เลือก file name เสร็จปุ๊บนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องไปหาครับว่าเราเก็บข้อมูลเมื่อสักครู่ไว้ตรงไหนนะครับ อย่างเช่นผมเก็บไว้ตรงนี้ครับ ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า practice 2 นะครับ ไฟล์ของผมชื่อว่า data cfa ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมทิ้งไฟล์นี้ไว้ให้นะ แต่ละท่านเดี๋ยวก็ไปลองโหลดไฟล์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเก็บไว้ใน drive ที่ตัวเองต้องการนะครับ แล้วอย่าลืมนะตัวเองเก็บไว้ในไหนนะครับ เก็บไฟล์ตัวนี้นะครับ พอเราเลือกตัวนี้ data cfa เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ เรากดเปิดนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับว่าสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ก็คือ ตรงนี้เห็นไหม จากเมื่อสักครู่ไม่มีข้อมูลใช่ไหมครับ ตอนนี้มีข้อมูลแล้วว่าไฟล์เนี่ยเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า data cfa.sav เห็นไหม data เมื่อสักครู่ถูกดึงเข้ามาแล้วนะครับ เป็นไฟล์ที่มีข้อมูลทั้งหมด 348 เคสทับ 248 เห็นไหมก็คือไม่มี error เลยตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการนำเข้าถ้าเกิดเรานำเข้าเป็น correlation จะได้ข้อมูลเป็นแบบนี้นะครับ ข้อมูลดิบก็อาจจะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรามี missing มันก็จะเขียนอย่างเช่นสมมุติว่าตัวนี้มี 348 แต่ถ้าผมมี missing 10 เคส มันจะกลายเป็น 338/348 นะครับโอเคนะ เสร็จแล้วพอมาถึงตรงนี้นะครับ เรากดโอเคนะครับ แค่นี้ครับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็จะนำเข้าตัวไฟล์เมื่อสักครู่ที่เป็น Data ของเราเข้าไปในโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว นะครับ สังเกตให้ดีว่าเข้าหรือยังไม่เข้านะครับ มาดูตรงนี้ครับ นี่ดูตรงนี้ครับ คำว่า list variable in data set นะครับ ถ้าของใครเข้าแล้วนะครับ กดตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหม variable มันจะเกิดขึ้น นะครับเห็นไหมจะมีชื่อตัวแปรนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ง่ายมากครับ แล้วก็สนุกมากด้วยครับ ก็เรามีตัวแปรสังเกตได้ใส่เข้าไป เราก็จับตัวแปรสังเกตได้ใส่เข้าไปครับ เห็นไหม เลื่อนใส่เข้าไปแบบนี้เลย เลื่อนใส่เข้าไปแบบนี้เลย นะครับ เลื่อนใส่ไปแบบนี้เลย หลายท่านอาจจะบอกว่า เอ๊ะ อาจารย์ เลื่อนผิด เนี่ย ETH 3เนี่ย มันผิด มันไม่เข้ากล่อง ทำยังไง ง่ายนิดเดียวครับ เห็นกากบาทตัวนี้ไหมครับ กดกากบาทนะครับ แล้วเลื่อนไปตำแหน่งที่เราจะลบ มันจะเกิด cursor สีแดง กากบาทปิดเลยครับ เห็นไหม ไม่ยากอ๋อนะครับ หรือเลื่อนผิด แต่เลื่อนเข้ามาในกล่องนี้ลบยังไง ไม่ต้องลบ กล่องนี้ควรจะเป็น ETH 2 ใช่ไหมครับ กด ETH 2 ใส่เข้ามาแทนที่ได้เลยครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ 3 แล้วก็ 4 ครับ อันนี้ก็คือวิธีการนำเข้าข้อมูลนะครับ แต่เราจะสังเกตว่า เอ๊ะ ตรงนี้ชื่อตัวแปรแฝงไม่มีนะครับ เราต้องตั้งเอง เราเป็นคน name เองครับ เราทำการ double เข้าไปที่ตรงวงกลมนี่เลยนะ ทำตรงไหนก็จิ้มตรงนั้นครับ double click ครับ นะครับ มันจะเกิดตัวนี้ขึ้นมานะแต่ถ้าของบางคนมันเลื่อนไปตำแหน่งอื่นนะ อย่างเงี้ย ไม่ต้องตกใจครับ ไม่ต้องตกใจ เราเลื่อนคำว่า text ครับ นะครับ แล้วเราจะเห็นคำว่า variable name เราสามารถพิมพ์ชื่อได้เลยครับ อย่างเช่นก้อนแรกชื่อว่า creative ผมก็พิมพ์ C R E เห็นไหมพอผมพิมพ์อย่างเงี้ยปุ๊บอย่างเงี้ย A T I V E ห้ามตั้งซ้ำนะ พิมพ์ได้เลยเต็มๆแบบนี้เห็นไหม ได้ creative แล้ว พิมพ์ไปปุ๊บมันก็ขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวที่2ไม่ต้องกากบาทปิดครับ เอาเมาส์เลื่อนมาเห็นไหม จะเกิดตำแหน่งสีแดงๆ กดปุ๊บนะครับ ตัวที่2ชื่อว่า realistic ก็พิมพ์ R E A L I S T I C realistic นะครับ ตัวที่3อยู่ตรงนี้ครับ เอาเมาส์มาจิ้มครับ E T H I C ethic เติม S ด้วย นะครับ ครบแล้วครับ เห็นไหมชื่อตัวแปรแฝงมีครบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็เหลือชื่อตัวแปรที่เป็น error ตรงนี้นะครับ ถ้าง่ายๆนะครับ ก็ใช้การพิมพ์ครับ ใช้การพิมพ์นะกดตรงแนวตำแหน่งตัวนี้ครับพิมพ์ e ตัวหนึ่งเห็นไหมชื่อตัวที่ 1 2 เห็นไหม e 3 e ตัวที่4นะครับพิมพ์ไปเรื่อยๆจนครบ แต่ถ้าสำหรับบางคนบอกโอ้ขี้เกียจพิมพ์อ่ะอาจารย์ทำยังไงดีนะครับคอมพิวเตอร์มีโปรแกรมอัตโนมัตินะครับก็กดแค่ตัวนี้ครับ plug in นะครับแล้วก็เลือกคำว่า name unobserved นะครับ name unobserved กดอีกครั้งหนึ่งครับปึ๊บเห็นไหมครับชื่อตัวแปรก็จะพิมพ์ต่อให้เรา แต่ว่าตรงนี้ฝากนิดนึงครับมันเป็น default เนาะเราวาดรูปไหนมันก็จะขึ้นตำแหน่งตรงนั้นก่อนนะครับบังเอิญผมวาดตรงนี้ถูกต้องก็จะขึ้นเป็นลักษณะนี้ เห็นไหม เอาอีกครั้งนะถ้าสมมติคนที่ต้องการบอกว่าอาจารย์จะเพิ่มตัวแปรทำไงครับไปแค่คำว่า plug in แล้วก็เลือกคำว่า name unobserved มันก็จะขึ้นตรงนี้แล้ว นะครับนี่คือขั้นตอนของการนำเข้าข้อมูลเป็นขั้นตอนที่2ครับ จบแล้วนะขั้นตอนที่1วาดภาพพอวาดภาพไปแล้วนะขั้นตอนที่2นำเข้าข้อมูลก็นำเข้าให้ครบชื่อตัวแปรจะครบตามนี้นะครับอันนี้สามารถกดปิดก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่3นะครับคือขั้นตอนของการวิเคราะห์ ขั้นตอนของการวิเคราะห์นะครับก่อนที่เราจะวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเราต้องไปบอกแล้วว่าเราอยากต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับเราจะเข้าไปที่คำว่า analysis property ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ data file เมื่อสักครู่นะครับ analysis property นะครับพอกด analysis property ตรงนี้นะครับมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับการประมาณค่าจะเป็นการประมาณค่าแบบไหนเห็นไหมโดยทั่วไปเป็น maximum likelihood ไม่ต้องไปแก้ตัวนี้ไม่ต้องยุ่งครับ numerical เป็นยังไงไม่ต้องยุ่ง bias เป็นยังไง output นะครับยุ่งแค่ตัว output นะครับเพราะว่าถ้าเราทำ CFA ที่เป็น first order สิ่งที่เราต้องการคือค่า standard ไหน นะครับเราต้องการค่า square multiple correlation เราก็ติ๊กครับ และท้ายที่สุดสุดท้ายนะครับถ้าเราต้องการค่าดัชนีปรับแก้เราก็ติ๊กครับ นะพอเราติ๊กเสร็จปุ๊บนะครับมันจะขึ้นค่า threshold ให้ threshold ตัวนี้แปลว่าดัชนีปรับแก้ที่แบบว่ามันจะแสดงนะครับถ้าตัวไหนนะครับทำให้ Chi-Square หายไปเกิน4มันจะโชว์เนี่ยไหม ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะเซตได้ว่าต้องการให้มันเกินเท่าไหร่ให้มันโชว์นะครับเพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดเราเซตแค่4เนี่ยมันอาจจะมีตัวที่ต้องปรับเยอะแยะมากมายนะครับเป็น100ตัวเราอาจจะเซตสัก100แล้วค่อยลดมาเป็น50ลดมาเป็น10ลดมาเป็น4อะไรแบบนี้ครับเราก็แล้วแต่จะเลือกแต่ตรงนี้ผมยังไม่แก้นะผมปล่อยเป็น threshold เป็น4ไปก่อน นะครับ นี่คือขั้นตอนของการวิเคราะห์นะครับก็คือต้องขอข้อมูลก่อนว่าจะวิเคราะห์อะไร นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับเราจะหลังจากที่เราขอข้อมูลเสร็จนะครับปกติเราจะสามารถกด calculate estimate ได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ต้องภายใต้ของการที่เราต้องเซฟโปรแกรมก่อน นะครับถ้าไม่เซฟอันนี้เคสนะครับสำหรับคนที่ไม่ยอมเซฟลองดูนะเกิดอะไรขึ้นนะครับพอผมไม่เซฟผมกด calculate ปุ๊บเนี่ยครับมันจะเกิด เทคขึ้นแบบนี้ ถ้าเทคขึ้นแบบนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าคุณยังไม่ได้เซฟแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอเพื่อนบอกว่าเจอปัญหาแบบนี้ทำยังไงเราก็บอกเพื่อนง่ายๆครับไม่ต้องไปอ่านหรอกจริงๆมันแปลว่าคุณลืมเซฟ ถ้าคุณไปเซฟสักก็จบนะครับเพราะฉะนั้นผมก็กดตกลงนะครับแล้วผมก็ทำการเซฟครับ นะครับ save เวลา save เราก็คือตั้งชื่อนะครับ ชื่อที่เราต้องการทำสมมติวันนี้ผมเขียนว่าเป็น run amos ที่เป็น CFA นะครับ ครั้งที่ 1 ผมตั้งชื่อของผมแบบนี้นะครับ นามสกุลของไฟล์ที่ตั้งชื่อจะเป็นไฟล์ .amw นะครับ amw นะครับ เสร็จแล้วเรากดบันทึกครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราสามารถที่จะ calculate ได้แล้วนะครับ ถ้าเรากด calculate ปุ๊บนะครับ ตรงฝั่งนี้ครับ สังเกตให้ดีนะครับ ตอนนี้มันเป็นสีเทาๆนะครับ พอเรากด calculate เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ตรงนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เราสามารถมาเลือกกดตำแหน่งนี้นะครับ เราจะเห็นตัวเลขที่มันเกิดจากการ estimate ได้ทั้งหมดนะครับ ลองดูนะ เรา calculate estimate ปึ๊บเข้าไป เห็นไหมครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ แต่ฝั่งนี้เห็นไหมครับ มันเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมถ้าเรากดตรงนี้นะครับ ปุ๊บ จะมีตัวเลขปรากฏด้านหน้าตรงนี้เห็นไหม มีตัวเลขปรากฏ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ step ของการวิเคราะห์ ถ้าเราวาดภาพถูกต้อง นำเข้าข้อมูลครบนะครับ สามารถสั่งวิเคราะห์ด้วยโปรแกรม AMOS ได้แบบง่ายๆแบบนี้นะครับ นี่คือ step ที่ 3 ที่ผมบอกว่ามันวิเคราะห์ง่ายๆ แบบนี้นะ แต่ว่าตรงนี้หลายคนอาจจะบอก เอออาจารย์เนี่ย แล้วหนูจะดูพวกดัชนีปรับแก้อย่างไร ถ้าเกิดหนูเคยไปดูโปรแกรม Display เอ้โปรแกรม A เขาเรียกนะ LISREL มันก็จะมีดัชนีพวก Chi-Square Relative Chi-Square อะไรอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำนิดนึงครับ มันก็มีเทคนิคนะ จริงๆแล้วอะครับ เราอะก็แค่ไป Copy ข้อความ เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อความที่เป็นตัว Syntax ไอ้ตัวนี้ไว้ให้นะ เราแค่ไป Copy ข้อความนั้นมานะครับ แล้วมาทำแบบนี้นะครับ ดูนะครับ เวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้เป็นหน้าของ Output สังเกตไหมแถบตรงนี้มันจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ วิธีการครับ กลับไปที่ตำแหน่งคำนี้ครับ เป็น view input text ตรงนี้ เห็นไหม พอกดตัวนี้กลับมาปุ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้ กดกลับมาปุ๊บ สามารถทำได้เนาะ โอเคไหมครับ อ้าว มันทำตรงนี้ได้ปุ๊บ เราทำยังไงครับ เห็นคำว่า title ไหมครับ กด title ตรงนี้ครับ พอกดแล้วยุบไปปุ๊บ เอาเมาส์มานะครับ วางตำแหน่งที่อยากได้กดครับ มันจะเกิดคำว่า caption ตรงนี้นะครับ เราสามารถ copy caption ที่ผมจะส่งไปให้ตรงนี้ครับ มาวางตรงนี้นะครับ แล้วกดโอเคได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเตรียม caption ผมนิดนึงนะครับ ผมขออนุญาตเตรียม caption ผมนิดนึงนะครับ นี่คือ caption ผมนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง caption ตรงนี้ไว้ให้เรานะครับ ผมเปิดตัวตำแหน่งนี้ผมก่อนนะครับ เมื่อสักครู่ผมตั้งชื่อว่าเป็น Run AMOS CFA เนี่ยตรงนี้ใช่ไหมครับ ถูกไหมผมกด Title นะครับ ผมกด Title นะ ผมกดวางตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงแคปชั่นเมื่อสักครู่ผมก๊อปมาแล้วนะ ผมวางแบบนี้ เรียบร้อยแล้วครับ วางเสร็จแล้วนะครับ เราเอาแคปชั่นผมไปแค่นี้เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว นะครับ กด save นะครับ แล้วลอง run อีกครั้งหนึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นดูนะครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม เราต้องมาเลือกตรงนี้ใช่ไหมครับ View Text ปึ๊บ จะโชว์ค่าดัชนีตรวจสอบความสอดคล้องทั้งหมดเลย จะโชว์ค่าดัชนีตรวจสอบความสอดคล้องทั้งหมดเลยแบบนี้ เห็นภาพอะไรไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลา run AMOS จริง ๆ แล้วนะครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่ผมจะทิ้งตัว ลิงก์ตัวนี้ไว้ข้างล่างให้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมสอนพวกเราตอนนี้ถึงแค่step 3นะ หมายความว่าแค่คุณ run ออกมาโมเดลภาพออกแค่นั้นเองนะครับ แต่โมเดลนี้ใช้ได้หรือยังนะครับคำตอบคือยังใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันในครั้งถัดไปนะครับ ก็วันเวลาจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองไปฝึกลองไปทำดูก่อน ให้ได้แค่ภาพแบบนี้ออกมาก่อน นะครับ ถือว่าแค่ run เป็นก่อนนะครับ แล้วครั้งหน้านะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการปรับโมเดลนี้ครับ ให้มันสอดคล้อง ภายในระยะเวลาไม่เกิน 30 นาทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยหรือมีคำถาม ท่านสามารถพิมพ์ข้อความนี้นะครับ ไว้ที่ใต้ลิงก์หรือใต้เฟซตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วพบกันนะครับในครั้งถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ